สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบค่ะ มาค่ะ วันนี้ทานอาหารเย็นกับแม่บัวนะคะ แกงปลาใส่บวบค่ะวันนี้ มาจ้า มากินน้ำกันค่ะ หมูของไอ้น้อง มากินเป็นหมูแม่บัวเด้อจ้า กินเป็นเพื่อนแม่บัวนะคะ กับข้าวก็บ่ต้องหลายอย่างกินสำนีก็อิ่มค่ะ กินสำนีก็พอ แม่บัวกินได้นิดเดียว แกงปลาใส่บวบซดน้ำร้อนๆค่ะ กินเป็นหมูแม่บัว เด้อค่ะ เอฟ ซี มาเด้อจ้า แซ่บหลายเด้อค่ะ แซ่บ แซ่บ เอฟ ซี ก็บอกแม่บัวกินเยอะๆกินเยอะๆถ้าแซ่บ เยอะๆแต่ได้สี่ห้าคำ กระเพาะมันไม่รับ มันไม่รับแล้ว นะ อย่าเสียงดัง ไม่เอา อย่ารบกวน บ่ได้มาคอแสบเด้อ คอแสบเด้อ นี่รสหวาน หวานนำหน้า เปรี้ยวตามหลัง มาข้อพวกใดแซ่บเนี่ยก็แซ่บเด้อค่ะ แซ่บอร่อย อันนี้แจ่ว แจ่วปลาร้า ตักปลาร้าใส่แล้วก็ใส่พริกป่น เอามาจิ้ม กับอาหาร ไปลอดตลาดเลยซื้อบวบ สองลูกห้าบาท ของถูกค่ะบ้านแม่บัว เมื่อเช้านั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน ถ่ายคลิปยาวเกิน พอเราจะมาลง YouTube มันหารูปบ่เจอค่ะ กดเข้าไปแล้วจะกด ใส่รูปรูปภาพ มันบ่มีเลยค่ะ อยู่ในอัลบั้ม แต่พอเราเปิดดูเฉยๆนี่เห็น แต่พอเราจะลงไม่มี จะลงในเพจก็บ่เห็น ค่ะ แม่บัวก็เลยถ่ายสั้นๆค่ะ คลิปกินข้าว เพราะว่าแม่บัวตัดต่อยังไม่เป็น เดี๋ยวจะไปหาหมูหาพวกอยู่ ให้มีเพื่อนนั่งข้างๆก่อนถึงจะไปได้ ถ้าขับรถไปคนเดียวแม่บัวบอกกล้า แม่บัวกลัววูบ กลัวหมดสติ ประคับประคองตัวเอง พออยู่ได้ อยู่ไปวันๆ พอไปซื้อของกินใกล้ๆ ระวังตัวอยู่ค่ะ ย่านหมดสติ มันเคยเป็น ค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ